สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแฮร์รี่ คือวันนี้เราจะมาแนะนำช่องสุด epic นั่นเอง ก่อนจะไปดูกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้ากดแล้วเนี่ย ไปดูคลิปกันเลยครับมาที่ช่องแรก เป็นช่องที่ทำแอนิเมชันแบบการใช้การวาดนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นช่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ดูดิ ยอดผู้ติดตาม ดูสิครับคลิปล่าสุดของเขา ก็โอ้โห ยอดวิวก็หลักร้อยอะครับ อือหือผมก็ลองไปไล่ดูทุกคลิปของเขาก็เป็นคลิปที่คุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับอย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะครับ ก็อาจในอนาคตอาจจะมีการไป collab ของเขาก็ได้เรื่องแอนิเมชันนั่นเอง ถือว่าเขาลงคลิปไวมาก เรียกได้ว่าทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับ ผมนี่ต้องกราบเขาเลยฮะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้การวาดนะครับ แต่ผมจะใช้การขยับร่างกายของตัวละครนั้นๆอ่าเขาวาดเก่งยังไงน่ะเหรอ เพราะเขาใช้ iBitPad ยังไงล่ะ แต่ผมใช้ดาวมี่การ์ตูน ช่องต่อไปผมไม่ได้มาแนะนำครับ แต่ว่าคือมันเป็นช่องที่ทำให้ผม มีแรงบันดาลใจในการทำแอนิเมชันนั่นเองครับ นี่ครับช่อง Everything นั่นเองนะ แล้วก็ช่องอื่นๆอีกด้วย พี่เลียวพีทพี่นมสด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และช่องเขาเป็นช่องที่ดีมากๆเรื่องของแอนิเมชันนะครับ แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับพี่เอกด้วยนั่นเอง พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์สำหรับใครที่ไม่รู้แค่บอกนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้ก็คือ คลิปที่เป็นรูปภาพการ์ตูนของช่องพี่เอก ก็เป็นช่องนี้แหละครับที่วาดนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปโปรโมทช่อง คลิปต่อไปจะไม่ทำแอนิเมชันต่อนะครับ ก็วางแผนว่าจะเล่นเกม Mini World นั่นเอง